ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ อสม สู่สาธารณสุขยุคพัฒนา อสม เชื่อมต่อเทคโนโลยีสู่ชุมชน พร้อมด้วยนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหาร อสม เข้าร่วมงาน โดย ดอกเตอร์นายแพทย์สราวุธบุญสุข อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มอบหมายให้นายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้าร่วมงาน และออกบูธของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นำเสนอผลงานการดำเนินงานของ อสม วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน หรือ อสม นักวิทย์ ซึ่งสามารถสร้างเครือข่ายวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค แจ้งเตือนภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัย คัดกรองป้องกันโรคในชุมชนที่เข้มแข็ง สื่อสารแจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดีให้คนในชุมชน ผ่านระบบฐานข้อมูลหน้าต่างเตือนภัยสุขภาพ กรมวิทย์วิทยู ทำให้การสาธารณสุขไทยเข้มแข็ง
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนโดยเอาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์มาเก็บไว้ในชุมชนเพื่อใช้ในชุมชนโดยประชาชนครับอันแรกก็คือมีอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนครับเป็นอสมสาขาที่สิบสามของประเทศที่สามารถตรวจ ชุดต่างๆได้เพื่อตรวจอาหารยาน้ำเครื่องดื่มหรือแม้แต่สารกำจัดศัตรูพืชเราก็ตรวจได้น้ำมันทอดซ้ำก็ตรวจได้โดยเรามาพัฒนาพี่น้องอสมให้เป็นอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนซึ่งมีปลอกแขนเขียวเป็นสัญลักษณ์ว่าเราตรวจแลบได้นอกจากตัวอสมแล้วเรายังตั้งห้องแลบครับ ห้องแลบในชุมชนชื่อว่าสวกชหรือศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนเป็นมินิแลบที่ได้มาตรฐานสากลนะครับเพื่อสนับสนุนงานคุ้มครองผู้บริโภคและการตรวจชันสูตรโรคของพี่น้องอสมในชุมชนแล้วเชื่อมโยงสู่ระบบดิจิทัลเพื่อให้ความรู้ของแต่ละชุมชนที่พี่น้องอสมนักวิทย์ตรวจแล้วเจอสารนู้นไม่ปลอดภัยสารนี้ไม่ดีอาหารมีปัญหาเรามีระบบที่เรียกว่า กรมวิทย์วิทยูครับเป็นแอปเป็นแอปพลิเคชันและ เพจและ เว็บไซต์ครับและเว็บไซต์ที่จะแจ้งสื่อสารแจ้งเตือนภัยสุขภาพอาหารยาเครื่องสำอางแล้วก็เห็ดพิษ ให้กับพี่น้องประชาชนอสมเราเข้าไปดูได้เข้าไปทำงานผ่านกรมวิทย์วิทยูได้นะครับอบรมพัฒนาตัวเองผ่านระบบออนไลน์ได้ครับนี่คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เอาเรื่องยากๆเอาเครื่องไม้เครื่องมือไฮเทคแต่ละเครื่องละเครื่องยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านครับมาเปลี่ยนเป็น ชุดทดสอบ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท เพื่ออะไรครับ เพื่อให้พี่น้องอสมเอาไปใช้ตรวจได้ถึงบ้านของพี่น้องประชาชน คุ้มครองผู้บริโภค ตรวจชันสูตรโรคง่ายๆได้ นี่คือการมีส่วนร่วมการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชน หรือระบบสุขภาพปฐมภูมิในยุค อสม สู่สาธารณสุขยุคพัฒนาของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
ถ้าเรามีการให้ตรวจเรื่องเกี่ยวกับเครื่องสำอาง ก็จะเป็นชุดตรวจของเครื่องสำอางนะครับ ถ้าเราลงไปในตลาดนัดหรือร้านค้าในชุมชน เราก็จะเป็นการตรวจอาหาร เช่น สารฟอกขาว ฟอร์มาลีน บอแรกซ์อย่างเงี้ยครับผม ถ้าหากว่าแล้วก็น้ำมัน น้ำมันทอดซ้ำที่เป็นสารโพล่าที่เป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งครับผม แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดที่เป็นการตรวจยา ตรวจยาก็เป็นยาลูกกลอนยาสมุนไพรอะครับผมที่ค้นหาสารบอแรกซ์ครับผมประมาณนี้ครับ
ทั้งนี้ อสม.นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ได้รับการบรรจุให้เป็น อสม.ดีเด่นระดับชาติ สาขาที่ สิบสาม ของกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วย